สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับน้องปานตะวัน Channel วันนี้น้องปานนะคะจะพาทุกคนมาเล่น Roblox อีกแล้ว แต่วันนี้ไม่ได้มาเล่นธรรมดาวันนี้ จะพามาเผา Robux แต่เราไม่ได้เติมชุดนี้ค่ะเราเรียกไว้แล้ว ชุดนี้จะเป็นชุดที่แต่งเอง แต่ว่ามีโคขาแบบนี้นะมันแพงเรามีแค่งบแค่ สี่ร้อย Robux อันนี้ปานกดไว้ในตะกร้าแล้วนะคะเราจะพาทุกคนมาดูเลย นี่เป็นพวกนี้จริงๆมีอีกนะ แต่ว่าจะเหลือไว้เผื่อเติมเกมอื่นๆด้วยนะคะ นี่เราจะมาเติมกันเลย สี่ร้อย ของเรา อ่า เราจะเหลือ สองร้อย สองร้อยสิบหก บาท สองร้อยสิบหก Robux นะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะกดไม่ติด อ่า ได้แล้ว มาค่ะ เราจะพาทุกคนไปดูในตะกร้า Roblox ของเรากัน นี่นะคะทุกคนเราเข้ามาแล้ว แล้วก็กดไปที่ผมเลย นี่แล้วเขาซื้อผมใหม่ด้วยน่ารักมาก อันนี้นะคะ อันนี้ผมสีบลอนด์น่ารักอะ เสื้อผ้านะคะ เราซื้อมาเป็น เออเป็นเข็มขัดด้วย แล้วก็จะเป็นเสื้อแบบนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เข็มขัดคิตตี้ คิตตี้ของเรา น่ารักไหมน่ารักมากเดี๋ยวต้องไปปรับเอาเองนะคะ เสื้อเชิ้ตของเราที่เราซื้อมาจะเป็นลายนี้ นี่เป็นลายเออ โบน่ารัก กางเกงก็ซื้อมาเหมือนกัน เอาเป็นแบบขาสีชมพูอ่า นี่นะคะน่ารักมากเลย เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นเกม ลองโชว์ชุดสวยกับคนอื่นดูสักครู่นะคะ เราจะเข้าปลูกสวนกันเลยดีกว่า เพื่อนแบบเล่นเยอะมากเลยค่ะ แบบนี้ดังทั่วโลก นี่ก็จะน่ารักเลยน่ารักนะ เราจะลองแบบว่าเดินหาเพื่อนนะคะ ที่แอคตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ นี่เป็นไงน่ารักไหมน่ารักไหมน่ารักไหมอุ้ยสวนเพื่อนสวยมากเลยทุกคนดูสิทุกคนน่ารักไหมเราน่ารักไหมเราน่ารักไหมนี่เป็นไง เราน่ารักไหม นี่เราน่ารักไหม น่ารักครับน่ารักครับ นี่นะคะนี่เราจะลองไปหาเพื่อนกันนะคะ นี่เพื่อนอะไรนี่ นี่สวัสดี เราน่ารักไหมนี่เป็นไงเป็นไง
อุ้ยชุดเก่าน่ารักอะ
ช่วยชื่อเขาแบบมีการตกแต่งกันน่ารักมากเลยอะ มาโชว์สวยกันนะคะมาดูกันว่าใครจะสวยกันนี่เป็นไง ดูแบบอืมแง่สวยมากสวยคู่เลยเอาสวยกว่า
เอา
<laughs> เออม่วงมาด้วยนะอุ้ยผลใครใหญ่ๆจัง โอ้ใหญ่มากเลยกดใจให้เลยค่ะ คนสวยกดใจให้ นี่ค่ะสวยมากเอาล่ะวันนี้ก็จบแล้วเนาะซื้อชุดน่ารักน่ารักให้ทุกคนดูอีกคราวหน้าจะพาทุกคนมาดูสวนน่ารักน่ารักของเรานะคะสวนนี้เลย เป็นการ spoil นี่ดูเงินก่อน แต่ก็ยังไม่รวยเท่าใครเขานะคะ แต่ก็รวยกว่าใครบางคน แต่ก็ถือว่ารวยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องปานด้วยนะ ถึงแสนไวๆนะคะ รักทุกคนนะคะจุ๊บ